หมอนทองลูกละพัน กุ้งโลละ260 บาท เติมน้ำ1 ใน 3ของหม้อ เครื่องแกงส้มก็ตกเตก กะปิ1ช้อนโต๊ะ มะขามเปียกช้อนช้อน กวนเหมือนกวนม้วน นี่ก็กวนกวนกวนเข้าไป พอน้ำเดือด น้ำแกงปรุงแล้วใส่เลียนเลย เนื้อข้าวเนียก เลียนเริ่มสุกเอาใส่กุ้งเหลา เนี่ย ปิดฝาหม้อไว้สักพัก ก็ท่าเวลา ให้มันเดือดให้กุ้งสุก นี่เปิดแล เอายกเติมน้ำนิดอย่าบอกใครแล้ว นี่แหละเอาเช็คกุ้งเอาลองชิมแล เปิด มันเปิดให้เรือโยนน้ำตาลสักก้อนหนึ่งมือ ถึงจะเหยาะน้ำปลาสักหนึ่งทัพพี นี่เดียวว่ากุ้งยับอีสุกเลย เลยกุ้งสุกปิดไฟใส่ส้มนาวสักสองหน่วย มาแต่มึงช่วงน้อยนี่ เอาหอยได้ที นี่แหละชิมแร่ก่อน ชิมแร่แล้วเลยร้อยไม้เอาใส่น้ำตาลนิด ใส่น้ำตาลอีกที เอาคนคน นี่แหละเดี๋ยวชิมเนื้อเลียนแร่ก่อนเช็คเลียนก่อนสุกไหม เอาใส่พริกแกงสักกี่5 เม็ด พอได้หอมๆนี่ ชิมอีกที มันก็กวน นี่เลือดให้เต็มที่จัดว่าเด็ดครับ ปิดฝาเอ้ยยับเลยว่า ให้เหนื่อยผ่อน